สวัสดีครับ หลายคนคงเคยเจอปัญหาการเปิดคอมไม่ติดนะครับ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่มีหลายสาเหตุเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เสียหรือว่าส่วนใดในเครื่องมีปัญหา แล้วก็มีอีกหนึ่งสาเหตุครับที่หลายคนมักจะพลาดกันบ่อยมาก ซึ่งเป็นสาเหตุที่ไม่ได้มาจากความเสียหายของตัวเครื่อง ไม่ได้มีอะไรเสียหายทั้งนั้น เนี่ยอย่างเงี้ย กดไม่ติดไม่มีไฟอะไรขึ้น ไม่มีอะไรตอบสนองเลย เห็นไหมฮะ ซึ่งวิธีแก้ครับง่ายนิดเดียวมาดูกัน
เรามาดูตรงนี้ครับ ตรงสวิตช์ของ power supply นะฮะ จะเห็นว่ามันถูกปิดอยู่นะครับ คุณก็แค่เอานิ้วนะครับ ไปเปิดสวิตซ์ power supply
หลังจากนั้นนะครับก็มาเปิดเครื่องตามปกติ เห็นไหมไฟติดแล้ว เครื่องสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ปัญหานี้นะครับไม่ได้เกิดจากความเสียหายของเครื่อง หรือว่ามีส่วนใดของเครื่องมันมีปัญหานะครับ มันเกิดจากความสับเพร่านะครับ ความผิดพลาดของเราที่เราไม่เช็คให้ดีก่อน ถ้าใครมีอาการอย่างนี้นะครับ เปิดคอมไม่ติดไม่มีไฟอะไรเข้าเลยก็ลองเช็คอย่างที่ผมบอกนะครับ ซึ่งถ้ามันเสียจริงๆ แบบเปิดสวิตช์แล้วไม่ติดอ่ะอันนั้นคือต้องไล่เช็คกันยาวนะครับ มีหลายสาเหตุมากๆสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา
และอย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ Facebook ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ